สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์มครับ วันนี้ลุงบุญส่งก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกยูคาลิปตัสจะทำอย่างไรถึงจะได้ตัดไวและได้ตัดหลายครั้งนะครับนะซึ่งผมจะให้ดูตัวอย่างในเรื่องของการปลูกนะครับนะในพื้นที่ที่เป็นหัวไร่ปลายนาหรือข้างหนองข้างบึงข้างที่สาธารณะอะไรก็แล้วแต่สมควรที่จะปลูกยูคาลิปตัสเอาไว้เพื่อเป็นการใช้สอย หรือเป็นการปลูกเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้นะครับนะในเรื่องของในที่ที่เป็นหัวไร่ปลายนาครับ ก็เชิญรับชมในเรื่องของการปลูกยูคานะครับนะที่ชาวบ้านปลูกกันนะครับ อันนี้เป็นการปลูกที่ข้างบึงสกัดนะครับนะซึ่งเป็นการปลูกเพื่อที่จะเป็นไม้ใช้สอยนะครับ เชิญรับชมเลยนะครับนะ อันนี้นะครับนะซึ่งเขาตัดไปเมื่อสักปีกว่าๆนะครับนะถ้าเราตัดในเรื่องของให้ต้นตอนะครับนะได้ต่ำกว่านี้นะครับนะก็จะมีการแตกหน่อนะครับนะอันนี้ต่อแตกได้นะครับนะสี่ต้นนะครับนะซึ่งจะตัดเป็นไม้ค้ำยันหรือไม้ใช้สอยนะครับนะเป็นไม้ฟืนไม้อะไรก็ได้นะครับนะก็จะได้ไม้เอาไปใช้สอยได้หลายต้น ซึ่งเป็นการแตกหน่อขึ้นมานะครับ นี่ก็นะครับนะได้หลายต้นนะครับนะซึ่งเป็นไม้ที่แตกหน่อขึ้นมานะครับนะอันนี้หลายต้นนะครับนะแต่เราถ้าตกแต่งนะครับนะไม่ให้เกิน5ต้นแล้วก็จะโตไวนะครับซึ่งเป็นไม้ใช้สอยไม้ที่เรานำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับนะในเรื่องของการเพิ่มรายได้นะครับนะหัวไร่ปลายนานี่ก็แตกหน่อขึ้นมานะครับนะได้หลายต้นนะครับนะซึ่งเป็นไม้ที่ เป็นไม้ที่ ขึ้นมานะครับนะก็เป็นไม้ค้ำยันไม้ฟืนไม้ ขายให้เขา นะครับนะพ่อค้าไม้ก็จะเอาไปเป็นไม้ เขาเรียกว่า ไม้ตันนะครับนะซึ่งเขาซื้อขายเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ ตันละ 700-800 บาทนะครับนะขึ้นอยู่กับที่พ่อค้า ที่จะรับซื้อ นะครับนะเขาก็จะ ซื้อไปขาย เป็นตันนะครับนะ นี่ก็เป็นในเรื่องของการ เพิ่มรายได้นะครับนะซึ่ง นี่ก็จะดีขาย นะครับนะเป็นไม้ ค้ำยันไม้ฟืนไม้เป็นการใช้ในเรื่องของค้ำยันในเรื่องของไม้ก่อสร้างหรือเป็นไม้ ใช้สอยต่างๆนะครับนะก็เป็นไม้ที่เขาตัดแล้วปีกว่าๆนะครับนะก็เกือบจะ2 ปีแล้วนะครับนะอันนี้ก็จะได้ตัด กันครั้งหนึ่งนะครับนะ ถ้าเราปลูกพื้นที่มีในเรื่องของพื้นที่เป็น พื้นที่ที่ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เช่นเป็น ลูกรังหรือเป็นพื้นที่ที่ ใช้ประโยชน์ในเรื่องของด้านการเกษตรไม่ค่อยได้เราก็หันมาปลูกในเรื่องของ ยูคานะครับนะ วิธีก็คือปลูกครั้งแรกนะครับนะเราก็อย่าให้ หนึ่งนะครับนะถ้าเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งเราก็ต้องรดน้ำก่อน นะครับให้ยูคาติดก่อนนะครับนะก็สอง อย่าให้ นะครับนะไฟไหม้ นะครับตอนที่ยูคาปลูกใหม่ๆนะครับนะอันนี้ ก็ถือว่าต้นโตอย่างนี้แล้วนั้น ก็ถือว่ารอดได้นะครับนะไม่ตายแต่ว่าถ้าตัดแล้วถ้าจุดไฟเผานะครับนะ ต้นยูคาก็จะ ตายนะครับนะตายทั้งหมดตายทั้งกอด้วยนะครับนะถ้าหากว่า เป็นการตัด ตอนั้นก็จะไม่ขึ้นนะครับนะ อันนี้ก็ถือว่ารอดตายนะครับนะเขาจุดไฟนะครับนะ ก็ถือว่าชาวบ้านนั้นก็บางครั้งก็ไม่ค่อยรู้นะครับนะในเรื่องของ ยูคานะครับนะตัดแล้วก็จะ จุดไฟเผานะครับนะยูคาก็จะไม่ขึ้นนะครับนะถือว่าตายทั้งตอ นะครับนะนี่ก็เพิ่มพูนในเรื่องของประสบการณ์และ ข้อมูลเกี่ยวกับ ที่เราปลูกยูคาแล้ว พอตัดแล้วก็จุดไฟเผาต้นยูคาก็จะไม่ค่อยจะขึ้นอย่างน้อยก็ตายไปประมาณ เกือบจะสามส่วนนะครับนะจะเหลือรอดนั่นก็ประมาณสักส่วนเดียว อันนี้ก็เป็นการเพิ่มพูนความรู้ให้ท่านนะครับนะ ได้รับทราบในเรื่องของ การปลูกยูคาครับ อันนี้ ก็เป็นในเรื่องของ การตัดแล้วก็ให้ตอต่ำๆอันนี้ก็แตกขึ้นมานะครับ ต้นหนึ่งนะครับนะแตกขึ้นมาก็ประมาณสัก 7-8นะครับนะ 7-8 ต้น นะครับนะก็ซึ่งเป็น ไม้ใช้สอยไม้ค้ำยันได้ นะครับนะนี่ผม ให้นะครับนะ แนวทางหรือเพิ่มพูนในเรื่องของประสบการณ์ที่ลุงบุญส่งปลูก แล้วก็ถ่ายทอดนะครับนะ ก็ได้เงินนะครับที่ตัดขายไปแล้วนั่นก็ ถือว่า ไม่ต่ำกว่า 2-3 แสนนะครับนะที่ผมถ่ายทอดในเรื่องของการแปรรูปไม้ยูคา นะครับนะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผม ให้ดูในเรื่องของ ต้นยูคาที่ชาวบ้านปลูก นะครับนะข้างบึงข้างหนองข้างหัวไร่ปลายนา ก็ถือว่าเป็นไม้ใช้สอยได้ครับ ครับขอบคุณครับผมขอให้ความรู้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ โอกาสหน้าก็จะให้ ท่านได้รับทราบ ข้อมูลในเรื่องของการ เพิ่มพูนรายได้เป็นอาชีพเสริมได้ครับ ขอบคุณครับ ผมก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ